สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโกวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองทุกท่านทุกคนครับ มาพบปะกัน เจอกันในช่วง เย็นๆนะครับ เย็นๆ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  วันนี้ก็เป็นวันแรกของการทำงานนะครับ วันจันทร์ วันแรกของการทำงานนะครับ เสียงเจียวจ้าวที่เพื่อนๆได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงนกครับ เสียงนก เสียงนกมากันน่าจะ หลายร้อยตัวนะ น่าจะไม่แน่จะเป็นถึงพัน เขาก็จะมาอยู่หลายปีดีดักแล้วนะครับ ละแวกนี้ไม่ไปอยู่ที่ไหนครับ มาอยู่ตรงบ้านหลังนี้แหละ เดี๋ยววันดีคืนดีเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูในช่วงเย็นๆที่เขาบินมาเข้ารังนะครับ มันมีทั้งเท่าที่ดูก็มีทั้งนกเอี้ยงนะครับ นกเขาก็มีนะ นกเอี้ยง นกเขา ก็ เขาปลอดภัยเขาก็มานะครับ เขาปลอดภัยก็มาเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะเพื่อนขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ มาพูดถึงพิมพ์ที่ค้างไว้ จากชุดที่ลงบอลทอง นะสวยๆคราวก่อนที่วาระ03นะครับ คงจะจำได้นะครับ คงจะจำได้นะสวยๆคราวก่อนที่ ลงทอง นะชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับคงจะจำได้กันนะครับ ผมก็ค้างไว้เดี๋ยวมาลงต่อให้จบเนาะ ก็เคยลงไปแล้วล่ะก่อนหน้ามันก็ยังไม่ครบ แปลว่าไม่ครบยุค มันจะครบไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ามันก็จะ ศึกษากันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับ แต่ก็จะพยายามปฏิปต่อ ไม่ให้มันขาดช่วงไปนะครับ โอเคนะครับ พิมพ์ข้างล่างที่เห็นเขาเรียกว่าพิมพ์นั่งกุมาร นะนั่งกุมารหรือพิมพ์ปลุกพรายนะครับ สอบถามกันมาเดี๋ยวนี้มียินดีกับ เยาวชนลูกหลาน นะในศรัทธาบารมีหลวงปู่นะครับ ก็เข้ามาศึกษากันเยอะเลยนะครับ สอบถามเข้ามาก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ อะไรที่พอที่จะ พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ก็ ยินดีอย่างยิ่งนะครับ อะไรที่ยังไม่ ชัดเจนก็ตอบไปตามนั้นนะครับก็ว่าไปตามนั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาต่อกันสักหน่อยใช้เวลาประมาณสัก10 กว่านาทีนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างล่างพิมพ์นั่งกุมารหรือพิมพ์ปลุกพรายนะครับ มาดูองค์นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ดูนะครับ โดยพื้นฐานเป็นสีขาวนะครับ นะ พื้นฐานเป็นองค์ขาวนะครับ องค์ขาว เนื้อขาวนะครับ เนื้อขาว นะครับ แต่เขามีพิเศษคือฝังลูกปัดนะครับ นะฝังลูกปัดของหลวงปู่ครับ ถือว่าเป็นมงคลเป็น เครื่องรางอันหนึ่งนะครับ ที่ไปอยู่ใน วัตถุมงคลเยอะแยะมากมายนะครับ รวมทั้งเป็นประคำนะครับ ลูกประคำครับแบบนี้นะ ด้านข้างก็จะแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เพื่อน ก็จะเป็น ช่วงต่อยุคนะครับ ต่อยุคทั้งผงพายกุมารและดินมารนะครับ ดินมารหรือดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดท่านี่แหละ นะครับเดี๋ยวเรียกว่าอย่างหนึ่งว่าพายดิบนะครับ นี่นะครับ ทำไมไม่ค่อยชัดเนาะเพิ่มแสงสักหน่อยสิ เป็นเบลอๆยังไงไม่รู้ ก็พยายามจะให้แสงมันเหมือนจริงที่สุดนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะเดี๋ยวมาดูองค์ใหม่นะครับ พิมพ์ทรงเขาก็จะเป็นมาตรฐานไปแล้วนะครับสำหรับพิมพ์นี้ ครับ นี่หลังนี้เป็นหลังตะปูตอกฝาโลงครับ หลังเป็นตะปูตอกฝาโลงดูรูปทรงรูปทรงรูปทรงจะ เล็กใหญ่ว่ากันไปนะครับ นี่นะครับ โอเคมาดูองค์นี้องค์นี้อะไรเป็นยังไงองค์นี้ ก็เป็นตะปูเหมือนกันนะครับเป็นตะปู นะก็จะมีบอลบ้างนะครับอันนี้จะเป็นบอลตัวนี้มีที่มาที่ไปนะครับบอลออกสีแบบนี้เพื่อน นะบอลออกสี ออกไปโทนน้ำตาลโทนเหลืองๆมันไม่เป็นสีทองอ่ะไม่ใช่บอลทองนะครับ เป็นบอลฝุ่นนะชุดนี้นะ ครับมันก็จะมีที่มาที่ไปอยู่นะครับบอกถึงวาระการสร้างง่ายๆนะพูดง่ายๆโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปเพื่อนๆครับนะ วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องปลุกพายอย่างเดียวครับนั่งกุมารอย่างเดียว นั่งกุมารอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ก็จะมีบอลนะครับเห็นไหมครับมีบอลมีสายบอลสายแร่นะครับตรงนี้ มองเอียงด้านข้างเห็นเลยนะครับ นี่ด้านข้าง ไม่สวยหรอกครับพระนะไม่สวยหรอกครับ แต่แท้ล้านนะครับแท้ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับดูในชุดนี้นะ ดูอุปกรณ์ที่เอามาฝังนะครับ เข้มขลังอลังการ นี่นะครับ มาดูองค์ต่อไปนะครับ ก็ประมาณกันประมาณกันประมาณกันนะครับนี่นะครับ มีอะไรเยอะแยะเลยไปหมดเลยนะครับที่รอยยุบรอยย่นรอยหดรอยเหี่ยวให้เห็น นะครับชุดนี้พิเศษนะครับ มาพิเศษพิเศษพิเศษ คัดไว้อีกส่วนหนึ่งเอาไว้ศึกษา มาดูองค์ต่อมานะครับ แต่ไม่สวยแต่เข้มนะครับ ดูนะครับการฝังข้างหน้านะเพื่อนฝังข้างหน้าอยู่ในเนี้ยมันมีนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ นี่เลยนะครับ ชุดนี้พิเศษครับพิเศษพิเศษ มันหาไม่เจอง่ายๆหรอกไอ้ชุดเนี้ยถ้าไม่รู้จริงๆก็ใครจะไปรู้เนาะว่าเป็นของหลวงปู่ อ่ะมาดูอีกสักหน่อยนะครับนะองค์ต่อมานะครับ องค์นี้ ตรงนี้เนื้อจะคล้ายๆกันนะแต่ไม่เหมือนนะครับ เนื้อคล้ายนะมวลสารจะใกล้เคียงกันแหละแต่ก็ไม่เหมือนกันนี่นะครับ หลังประมาณเดียวกันเลยนี่นะครับส่วนจะลงรักลงชาติอะไรเดี๋ยวต้องส่องดูนะครับ ลงรักลงชาตินะน่าจะเป็นเอกลักษณ์น่าจะเป็นข้อสังเกตเอาไว้เป็นกรณีศึกษาได้อยู่เหมือนกันนะครับ มาดูองค์ต่อมานะครับ องค์นี้เป็นเนื้อธรรมชาตินะครับ เป็นว่านธรรมชาติว่านดอกทองธรรมชาติเลยนะครับ มันไม่เหลืองแป๊ดนะครับจนน่ากลัวนะครับ เหมือนกับ15ยุคหลังๆมา เห็นไหมครับ นี่มีลายกดอะไรต่างๆด้วยนะ เป็นชุดกระดูกพายครับ แรงครับเนี่ยแรงแรงแรงราคาเคยแบ่งไปเนี่ยพอสมควรนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับเก็บแล้วครับหวงแล้วครับ ตอนนี้มันมารู้สึกว่าจะเริ่มหวงก็คือมันจะหมดนะครับ ของพระแท้มันมีวันหมดนะครับ ส่วนที่ไม่หมดก็คือพระมันไม่แท้นะครับ มันเป็นสโลแกนนะเขาว่ากันมาก็ว่ากันต่อ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาชมเนื้อใกล้ๆกันสักหน่อยเนาะวันนี้นะครับว่ากันด้วยพระขุนแผนพิมพ์ปลุกพาย หรือนั่งกุมารนะครับ อ้าวนะช้าๆให้เพื่อนได้ดูกัน ไม่มีกล้องขยายนะครับวันนี้นะครับ ดูมวลสารที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะแลเห็นว่ามันมีอะไรผสมผสานเป็นเม็ดเม็ดนะเยอะแยะอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นผงกาลาผงใบลานเป็นดินมานเป็นผงพายเป็นผงวิเศษอะไรเยอะแยะนะครับ มากมาย นี่ขาวๆนะครับ นั่นแหละ หลายคนที่ดูแล้วจับประเด็นได้แล้วจับทางได้แล้วก็ไม่ยากละคราวนี้นะครับ ก็ยินดีที่ได้แบ่งปันกันนะครับ ยินดีที่ได้แบ่งปันกัน เดี๋ยวนี้คนกลับมาสะสมกลับมาเก็บมาเสาะหาวัตถุมงคลเอามาเล่นเป็นยุคต้นยุคกลางกันเยอะเลยนะครับ เพราะว่าไป15อะไร17เนี่ยวุ่นวายกันไปหมดนะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะชอบแบบไหนศึกษาแบบไหนก็ไปแบบนั้นแหละครับ เราเอาพุทธคุณนะครับ นี่นะครับ องค์นี้เนื้อเหลืองนะครับ สุดจัดประหลัดบอกมาดูองค์ต่อไปครับเพื่อนๆวันนี้ก็ปลุกพายครับปลุกพายหรือนั่งกุมารนะครับ นี่นะครับ ไอ้บินบินอะไรพวกนี้นะไม่ใช่อุปสรรคนะครับ ไม่เป็นอุปสรรคเลย นี่นะครับ ดูความเก่านะครับ ความเก่าผ่านกาลเวลา นี่นะครับ ไม่แน่นั้นเพื่อนในนี้เนี่ยมีแร่ด้วยนะ มีมวลสารเดี๋ยวจะให้ดูช่วงท้ายว่าแร่อะไรมวลสารอะไรพิเศษขึ้นมา โอเคนะครับ บางทีก็จะเคลือบด้วยยางนะยางไม้ เนี่ย มันต่อยุคต่อ วาระอยู่แล้วนะครับ ยางไม้ดูบอลนะครับ บอลเห็นประกายไหมครับ บอลประกาย เนี่ยประกายเงี้ยมันเห็นไหมครับ เนี่ย เป็นสายแร่เป็นสายบอลนะครับ นี่ครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ วันนี้ก็คุยกับน้องอีกคนหนึ่งเขาบอกว่า เขาก็โชคดีเนาะ คนที่ได้ไอ้ พระในร่วมบุญไปในซองเขาก็ไปใส่ซองเขาก็ไม่รู้ว่าพระมันอยู่ในซอง เอาไปเก็บไว้หิ้งพระนะครับ เก็บไว้หิ้งพระก็ไปทำงานก็ ซองพระป่าก็หล่นลงมา แฟนเขาก็หยิบไปดูก็เลยว่าไปเจอพระขุนแผนนะครับ ชุดที่เป็นช่อฟ้านะครับ เขาก็ว่ากันอยู่โอ้ยทำไมไม่ดูว่ามันมีพระอยู่ข้างใน แฟนเขาบอกไม่รู้นะครับ เปิดดูก็เป็นพระขุนแผนผงพรายกุมารนะครับ ที่มันเป็นพิมพ์ช่อฟ้าที่เคย ลงคลิปให้ดูแล้วล่ะนะครับ ในนั้นเขาจะบอกว่าสร้าง 2509 นะครับ งวดที่แล้วเขาไปได้ลอตเตอรี่ตั้งหลายใบเนาะ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่แชร์กันมานะครับ ผมก็แชร์ต่อนะครับ แล้วก็ไปได้โชค นะใต้ดินอีกนะใต้ดินใต้ดิน บอกพูดตรงๆอะไรใต้ดินเนาะก็ได้ลอตเตอรี่มา4-5 ใบ ตั้งใจจะไปซื้อ 09 นั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นพ.ศ. 2109 มันไม่มีอ่ะนะ มันก็ได้ไป 90 ก็โชคดีไปยินดีด้วยนะ อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผม เก็บข้อมูลไว้อยู่นะครับ มาดูนี่ครับ สุดจัดจริงๆนะครับ ดูนะครับนี่ดูพลอย ดูสายแร่นะครับ นี่ดูสายแร่นะโอ้เนี่ยเห็นไหมครับมันเต็มไปหมดเลยนะครับ ดูอย่างเงี้ยเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ มาอีกองค์นึง นี่ครับ กระจายเลยนะครับ กระจายอยู่ทั่วนะครับ ลักษณะนี้น่าจะเป็นการ บอลฝุ่นข้างนอกนะครับ ไม่ได้อยู่ในบล็อกนะครับ เพราะถ้าอยู่ในบล็อกเขาจะเต็มไปหมดแล้ว ทั้งด้านข้างก็จะเต็ม นะครับ อันนี้แสดงว่ามาทา มาปัด มาลงบอลลงทองกันทีหลังนะครับ หลังจากที่ได้องค์พระมาแล้วนะครับ บางองค์ก็ลงด้านเดียวลงด้านหน้า ด้านหลังไม่ลงลงด้านหลังด้านหน้าไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีนะครับ ตัวนี้เป็นยางนะครับ เป็นยางเป็นยางเป็นยางดูนะครับ ลูกปัด เจอแบบนี้ก็ถือว่าอันนี้ก็ผ่านการปลุกเสกหมดแล้วนะครับ ถือว่าเป็นมงคลสูงสุดเหมือนกันนะครับ ดูรอยห่านตามกาลเวลานะครับ ก็ยังทรง รูปทรงมีรูปทรงให้เห็นอยู่ นี่นะครับ ปลุกพรายหรือนั่งพรายหรือนั่งกุมารนะครับ โอเคนะครับ คงจะเห็นเนื้อหาเนาะเพื่อนๆเนาะ คงจะเห็นเนื้อหาประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับรอยยุบรอยย่นได้ใจเลยนะครับเห็นไหมครับรอยยุบรอยย่น ได้ใจเลยครับขึ้นคราบบางทีเป็นคราบไขเลยนะครับ และมันเป็นอย่างไรล่ะทีนี้เอาดูนะ คราวนี้เขามีคุณลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ก็คืออะไรนะครับ ก็คือเขาดูดแม่เหล็กนะชุดนี้นะเพื่อน ดูนะครับเขาดูดแม่เหล็กนะครับ นะมีแร่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ลองก็ไม่รู้ละผมก็เดาไปเรื่อยนะครับเอ๊ะมันมีไหมเพราะว่ามันเคยไม่รู้ว่ามันไม่น่ามีก็มีนะครับ อย่างนี้มีแม่เหล็กดูดแม่เหล็กนะครับ นี่คือคุณลักษณะพิเศษนะครับ เดี๋ยวดูนะ เนี่ยอันนี้ไม่มีไม่มี นะไม่มี อันนี้ติดไหมติดไหม นี่ติดนะครับ ติดนะครับ ติด นี่ติดนะครับ นะมีสายแร่ติดนะครับ อันนี้ติดไหมเอ่ย อันนี้ไม่ติดนะครับ อันนี้ ติดนะครับ ติด อันนี้ติดหนึบเลยนะครับ ติดหนึบเลยนะครับ นี่ติดนะครับ ดูนี้ติดไหมเอ่ยตรงนี้ติดไหม ติดนะครับ ติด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 นะครับ อันนี้ก็เป็นของวิเศษอีกอันนึงนะครับ เนี่ยนะครับ โอ้อันนี้ติดหนึบเลยนะครับ ตรงนี้ สุดๆเลยสุดๆเลยนะครับ โอเค นะก็อาจจะเป็น ติดจากมวลสารติดจากตะกรุดที่ฝังอยู่ก็เป็นไปได้หมดนะเพื่อนๆโอเคนะครับ วันนี้ เอามาให้ดูในรูปทรงรูปลักษณ์ของพระ ผงพรายกุมารนะครับแม้จะเป็นดินมารดินเจ็ดโปงดินพลายดิบ นะครับ ในวาระช่วงนี้นะครับ น่าจะเป็นช่วงต่อกันมาแหละครับ 2506 มานี้นะครับ 6 มานี้นะครับ จาก 6 ไม่ถึงไม่เกิน 12 นะครับ ไม่เกิน 12 นะครับ ตัวยันยังไม่มีนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เอามา ให้เห็นกันว่ามันจะมีหลากหลายแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะมีเนื้อหาสาระมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจเป็น กำลังใจกันด้วยเด้อกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อน จะเป็นอะไรนั้นก็คอยติดตามชมก็แล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ มีความสุขทุกทิวาราตรีนะครับ บุญรักษาทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับผม